ค่าข้าวที่หนูค้างไว้ค่ะ
มีเงินแล้วเหรอหมวย
ค่ะป้า เงินเพิ่งออกเลย หนูก็รีบเอามาจ่ายป้าก่อนเลยเนี่ย
ขอบใจนะจ๊ะ ยังไม่ต้องรีบให้ป้าก็ได้ เอาไปใช้ที่จำเป็นก่อน เหลือแล้วค่อยให้ป้ายังได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หมวยไม่อยากค้างนาน งั้นเดี๋ยวหมวยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าครับ ผมขอซื้อข้าวไข่เจียวได้ไหมครับ
เอากี่ฟองจ๊ะ
ขอฟองเดียวพอครับ ป้าครับ วันนี้ผมขอซื้อข้าวไข่ดาวได้ไหม
ได้จ้ะ นั่งก่อนนะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณครับ ป้าครับ ผมขอซื้อข้าวเปล่าหน่อยได้ไหมครับ คือผมตกงานอยู่อะครับ แล้วตอนนี้เงินก็จะหมดแล้วด้วย ป้าพอจะมีงานให้ผมทำไหมครับ ให้ผมทำอะไรเนี่ยผมทำได้หมดเลยนะ ขอแค่ผมได้มีเงินไปซื้อข้าวกินก็พอ
เอาสิ งั้นป้าให้มาช่วยงานในร้านละกัน
จริงเหรอครับป้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ้าวป้าพากลับมาแล้วเหรอครับ แล้วนี่ป้าซื้ออะไรมาด้วยอ่ะ
ฉันเห็นเสื้อผ้าดีๆ ก็เลยซื้อมาให้นายนั่นแหละ
โห ไม่เห็นต้องซื้อเลยครับป้า ที่มีอยู่ผมเองก็ใส่ได้
เอาไปเถอะนะป้าก็อยากให้นายใส่อะไรดีๆบ้าง นายก็เหมือนลูกหลานป้านั่นแหละ
ขอบคุณครับ
แล้วเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง ลูกค้าเยอะไหม
ก็พอมีบ้างครับ
งั้นเราไปพักกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวป้าดูหน้าร้านเอง
ครับ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะถึงจะได้กำไร เติมเพิ่มดีวะ เฮ้ย นี่เราเหลือเงินในบัญชี20 บาทเองเหรอวะ
ป้าพา วันนี้หนูขอติดไว้ก่อนได้ไหมคะ เงินเดือนออกช้าอีกแล้ว
ได้สิ แล้วจะกินอะไรล่ะ
เอากะเพราหมูสับก็ได้ค่ะ
นี่ค่าข้าวของอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเงินเดือนออกหนูมาจ่ายเพิ่มนะคะ
แล้วหนูมีเงินพอใช้ไหม ของป้าติดไว้ก่อนก็ได้นะไว้เงินเดือนออกค่อยมาจ่าย
ยังไงหนูก็ขอบคุณป้านะคะ
ป้าครับ
ว่าไงนาย แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
คือเมื่อกี้ที่บ้านเขาโทรมาบอกว่า แม่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ ผมขอเบิกเงิน 4,000 ก่อนได้ไหมครับ ผมต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม่
ได้สิ อ้าว ทำไมวันนี้มาเช้าจัง
คือพอดีผมจะมาขอลากลับบ้านนะครับ แม่ผมเขาอาการทรุดหนักมาก
หรอ งั้นก็รีบไปเถอะ เดี๋ยวเรื่องร้านเนี่ยป้าจะดูแลเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มีอะไรหรือเปล่า
คือ ผมไม่มีเงินเลยครับ ผมจะขอเบิกเงินล่วงหน้าหน่อยได้ไหม
ป้ามีแค่นี้แหละ
ขอบคุณมากนะครับป้าพา
รีบไปเถอะนะ เดี๋ยวจะตกรถเอา
ครับครับ ขอบคุณป้ามากนะครับ
น่าสงสารจริงๆเลย นายเอ้ย
เฮ้ย เสียแล้ววะ มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าให้เลยวะ เติมเพิ่มอีกก็ได้ ฮะ รอบนี้เดี๋ยวเจอของจริง
เฮ้ยเหล้าหมดแล้ววะเอาเพิ่มไหม
เอาดิ แกไปซื้อมาเลย
เอาตังค์มา
อะไรวะ เออ เดินไปเลยเดี๋ยวฉันโอนให้ เฮ้ยเต้ย
อะไรวะ
มานั่งรอนี่แหละ เดี๋ยวฉันไปซื้อเอง ไป รอที่โต๊ะเลย
ว่าไงนาย
ป้าภาครับ ผมอยากขอยืมเงินป้าหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่ารถผมเสีย แล้วผมต้องพาแม่ไปส่งที่โรงพยาบาล
เอาเหรอ ได้สิ เดี๋ยวป้าโอนให้นะ
ขอบคุณมากนะครับป้าภา
นี่ป้าใจดีไปหรือเปล่าเนี่ย
นายมันก็คนกันเองไม่มีอะไรหรอก
ระวังหน่อยก็ดีนะป้า เรื่องเงินน่ะมันไม่เข้าใครออกใคร
นาย ป้าไม่มีเงินให้แล้ว ป้าหมดแล้วจริงๆ ถ้าจะเอาเงินอีกอ่ะต้องกลับมาทำงานใช้หนี้เก่าให้หมดก่อนนะ
สวัสดีค่ะป้าพา
อ้าววันนี้เอาอะไรจ๊ะ
หนูเอาเหมือนเดิมค่ะ
จ้านั่งรอก่อนนะ นายมาเอาข้าวไปเสิร์ฟสิมัวทำอะไรอยู่อ่ะ
อ่ะ
ป้าคะ อันนี้ค่าข้าวของหนูกับนุ่นที่ค้างป้าไว้
ขอบใจจ้า นี่นายไปทิ้งขยะแถวไหนเนี่ยทำไมนานจัง เฮ้ย เงินหายไปไหนเนี่ย
ป้าคะ หนูถามอะไรหน่อยสิ
จ๊ะ ว่าไงเหรอ
ไม่กลัวซ้ำรอยเดิมเหรอคะ หนูแค่เป็นห่วงอะค่ะ เห็นรับเขาเข้ามาทำงานเพราะสงสารเหมือนไอ้นายเลย
เราจะเอาความชั่วของนายแค่คนเดียวมาตัดสินคนอื่นด้วยมันก็จะดูเกินไปหน่อยนะ
ป้าครับ ป้าจะว่าอะไรไหมครับถ้า ผมจะขอเบิกเงินก่อน ผมต้องเอาเงินไปจ่ายค่ายารักษาแม่ที่บ้านนะครับ
แล้วเงินเดือนทุกเดือนที่ป้าให้ไปล่ะมันไม่พอเหรอ
ครับ ผมก็พยายามทำงานหาเงินทุกวันแล้วก็ส่งให้ที่บ้านตลอด แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่พอครับ
อ่ะ ป้ามีให้แค่นี้ คิดว่าคงพอนะ
ขอบคุณนะครับป้า งั้นผมขอไปทำงานต่อก่อนนะครับ
ถ้าฉันจะโดนโกงอีก ก็ถือเป็นเวรกรรมแล้วกัน
ขอบคุณนะครับ ป้าครับ ผมบอกป้าแล้วไงครับว่าเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งเอง
ไม่เป็นไรหรอกนัดถังขยะอยู่แค่ซอยถัดไปนี่เอง
ไม่ได้หมอเขาสั่งแล้วนะครับป้าเดี๋ยวผมทำเอง ป้าไปนั่งพักดีกว่าครับ
เรานี่นะตั้งใจทำงานจริงๆ
ก็ป้ามีบุญคุณกับผมขนาดนี้ผมก็ต้องทำให้เต็มที่สิครับ งั้นผมไปทิ้งก่อนนะครับ
นัดมานี่หน่อย อ่ะ เบี้ยขยัน ถือว่าตอบแทนที่ตั้งใจทำงานเพราะนัดก็มีครอบครัวที่ต้องดูแล
ขอบคุณนะครับ
พี่ทรายครับ พอดีว่าผมมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่นิดนึง
ว่ามาสิมีอะไร
ผมว่าจะขอเบิกเงินพี่สัก5,000นะครับจะเอาไปจ่ายค่าห้อง
ไม่ได้หรอกพี่ให้เบิกได้เท่าวันที่เราทำงานนั่นแหละ
โอ้ หนี้สินก็ลุงลังไม่จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาวะเนี่ย ป้าครับ
คงไม่ได้แล้วแหละตอนเนี้ยป้ามีลูกจ้างคนใหม่แล้ว
ผมขอโอกาสได้ไหมครับป้าผมยังเชื่อว่าป้าเป็นคนที่จิตใจดีเหมือนเดิมนะครับ
นาย ต่อให้ป้าจะใจดีแค่ไหน แต่โง่กับใจดีมันคนละอย่างกันนะ ทำป้าซะขนาดนั้น อย่าหวังว่าจะมาร่วมงานกันได้อีกเลย
ตั้งครับคุณตำรวจ
เฮ้ยคุณตำรวจเอ้ยป้า ป้าอะไรเนี่ย ฮะเฮ้ยปล่อยนุ้ย ป้านี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็แกคือคนที่ขโมยเงินป้าพาไง แกคิดว่าเขาใจดีแล้วจะให้อภัยแกง่ายๆหรอ
ป้าต้องช่วยผมนะครับป้า ป้า ป้า ป้า
ไป
เอ้ยปล่อย
ไป
ปล่อย ปล่อยวะ
ไป